ไปต่อที่เรื่องของหนี้กันสักหน่อยนะคะ ดูเหมือนว่าหนี้เกิดขึ้นอย่างมากในช่วง COVID สิบเก้า รัฐบาลเองนะคะ ก็ต้องสร้างหนี้เพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ รวมถึงภาคเอกชนเองก็ต้องพยายามที่จะระดมทุนเพื่อให้ประคองตัวอยู่ได้นะคะ สถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างไรไปเช็คกันนะคะ กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF ค่ะ เปิดเผยรายงานเกี่ยวกับภาระหนี้ทั่วโลกนะคะ พบว่าหนี้สาธารณะของภาครัฐ แล้วก็หนี้ของภาคเอกชนลดลงมากที่สุดในรอบ เจ็ดสิบ ปีนะคะ อย่างไรก็ตามหนี้นี้แม้จะลดลงเนี่ยนะคะ ต้องยอมรับว่ามันมาจากการเพิ่มในสัดส่วนที่สูง ดังนั้นการลดจึงมีอัตราการลดที่ค่อนข้างมากทีเดียวนะคะ แต่ปริมาณหนี้สินโดยรวมตอนนี้ก็ยังถือว่าสูงกว่าก่อน COVID สิบเก้า อยู่มากทีเดียวค่ะ โดย IMF นะคะเปิดเผยรายงานที่ชื่อว่า Global Debt Monitor นะคะ ซึ่งระบุภาคเอกชนกับภาครัฐเนี่ยมีหนี้รวมกันลดลงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขนี้คิดเป็น สองร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ภายในประเทศทั่วโลกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลดลงจากระดับสูงสุดในปี สองพันยี่สิบ ที่อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แต่ว่าตัวเลขนี้ก็ถือว่าสูงนะคะ เมื่อเทียบกับก่อนวิกฤตการเงินโลกในปี สองพันเจ็ด ที่มีหนี้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ก็พูดง่ายๆคือก่อนหน้านี้มีหนี้เนี่ยไม่ถึง สอง เท่าของ จี ดี พี แต่ว่าตอนนี้กลายเป็น สองจุดห้า เท่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนในแง่ของเงินดอลลาร์สหรัฐหนี้ทั่วโลกยังคงเพิ่มขึ้น แม้ว่าจะเพิ่มในอัตราที่ช้าลงนะคะ โดยแต่ระดับสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ที่ สองร้อยสามสิบห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขณะเดียวกันค่ะ IMF ยังมีการพูดถึงหนี้ภาคเอกชนนะคะ ซึ่งก็รวมถึงภาระผูกพันที่ไม่ใช่สถาบันการเงิน รวมถึงภาระผูกพันในครัวเรือนด้วย ซึ่งก็ถือว่าหนี้ทั้งเป็นนิติบุคคลกับบุคคลธรรมดาเนี่ยทำให้ภาพรวมเนี่ยนะคะ มีการชะลอตัวลงของหนี้ โดยลดลงประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี อ้างอิงข้อมูลจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศทั่วโลก ส่วนหนี้สาธารณะนะคะ ก็ลดลงมา สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ เหลือ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ซึ่งถือว่าเป็นการลดลงครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายทศวรรษทีเดียว IMF บอกนะคะว่าอัตราส่วนหนี้สินที่แกว่งตัวมากผิดปกติ เขาเรียกว่าเป็น global debt roller coaster เลยคือเป็นแบบหนี้ที่เป็นรถไฟเหาะตีลังกาเนี่ยนะคะ ก็เกิดจากช่วงของการฟื้นตัวจาก COVID สิบเก้า แล้วก็อัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนั่นเอง ขณะเดียวกันค่ะ รายงานของ IMF นะคะยังพบว่า ไดนามิกของหนี้มีความแตกต่างไปในแต่ละกลุ่มค่ะ กลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วหนี้เนี่ยลดลงมากที่สุดนะคะ ทั้งหนี้ของภาครัฐ แล้วก็เอกชนลดลงประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ในปี สองพั พันยี่สิบเอ็ด ตามมาด้วยตลาดเกิดใหม่ยกเว้นจีน แต่ว่าประเทศที่มีรายได้ต่ำค่ะ สัดส่วนหนี้โดยรวมเนี่ยไม่ได้ลดลงแต่กลับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะคะ หลักๆก็มาจากหนี้ภาคเอกชนที่สูงขึ้น ทำให้มีหนี้รวมสูงถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ซึ่งก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างน่ากังวลในเรื่องความสามารถในการชำระหนี้ค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงที่เศรษฐกิจเนี่ยยังไม่ได้ส่งสัญญาณดีขึ้นเลย แล้วก็ต้นทุนการกู้ยืมยังเพิ่มสูงขึ้นจากภาระดอกเบี้ยที่สูงขึ้นด้วยนะคะ IMF เองกังวลมากขึ้นเกี่ยวกับความสามารถในการชำระหนี้ของประเทศที่มีรายได้น้อยกับปานกลาง โดยประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประเทศตลาดเกิดใหม่ แล้วก็กว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศที่มีรายได้ต่ำนะคะ กำลังอยู่ในปัญหาภาระหนี้สินที่น่าเป็นห่วงค่ะ โดยเรื่องนี้วิกเตอร์ แกสปาซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายกิจการการคลังของ IMF นะคะ รวมถึงนักเศรษฐศาสตร์อาวุโสอีกสองคนนะคะ ได้กล่าวในรายงานบอกว่าการจัดการหนี้ที่อยู่ระดับสูงนั้นกำลังเผชิญกับความท้าทายที่ยากขึ้นเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าการจัดการหนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีรายได้เข้ามาเพื่อชำระหนี้ถูกไหมคะ แต่ว่าในภาพรวมเราเห็นเลยว่าการหารายได้หรือว่าการเติบโตของเศรษฐกิจในอนาคตมีแนวโน้มชะลอตัวลงแล้วก็บางประเทศเสี่ยงเข้าสู่ภาวะถดถอยด้วย ในขณะที่ต้นทุนการกู้ยืมหรือว่าภาระดอกเบี้ยก็เพิ่มสูงขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งสองฝั่งนี้ก็จะกดดันการสามความสามารถในการชำระหนี้ของบรรดาลูกหนี้ทางภาคเอกชน แล้วก็ทางด้านของบุคคลธรรมดาในอนาคตด้วย และถ้าเงินเฟ้อยังคงสูงอยู่นะคะ นั่นแปลว่าเงินที่เข้ากระเป๋ามานอกจากเพิ่มขึ้นน้อยแล้วยังถูกออกไปจากเรื่องของค่าครองชีพที่สูงขึ้นด้วย แปลว่าโดนสามต่อเลย คือรายได้เข้าน้อยลง เงินออกมากขึ้นจากเงินเฟ้อ รวมถึงต้นต้นทุนทางการเงินหรือว่าภาระหนี้ก็สูงขึ้นจากดอกเบี้ยที่เพิ่มสูงขึ้นด้วยนะคะ ดังนั้น IMF จึงย้ำในช่วงท้ายค่ะ บอกว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งความปั่นป่วนแล้วก็ความโกลาหล รวมถึงว่า เอ่อ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือเสถียรภาพในระยะยาวถือว่าเป็นทรัพย์สินที่ล้ำค่ามากนะคะ นั่นคือปัญหาหนี้สินที่เกิดขึ้นทั่วโลก ซึ่งเราก็น่าจะมาปรับใช้กับในแง่ของการบริหารเงินไม่ว่าจะส่วนบุคคลหรือว่าส่วนนิติบุคคลได้ไม่มากก็น้อยละค่ะพี่วิทย์ค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ